กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
เรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งนะฮะชายผู้หนึ่งนะครับที่ยอมเสียสละตัวเองนะให้งูพิษกัด รวมๆแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยครั้งนะเพื่อช่วยชีวิตคนทั้งโลกนะฮะตรงนี้เนี่ย มาพบกับเรื่องราวสุดระทึกนะฮะของผู้ชายคนนี้นะผู้ยอมสละตัวเองให้พิษร้ายแรงของงูเนี่ยเนี่ยกัดเข้าไปเพื่อนำผลเลือดของตัวเองเนี่ยไปมอบให้กับนักวิทยาศาสตร์พัฒนาและก็คิดค้นเซรุ่มต้านพิษงูเพื่อช่วยคนทั้งโลกนั่นเอง เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้วฮะที่ทิมฟรีดีนะครับช่างซ่อมรถบรรทุกจากวิสคอนซินนะยอมอดทนให้งูพิษร้ายแรงเนี่ยกัดมามากกว่า สองร้อย ครั้งถูกพิษงูแล่นเข้าสู่ร่างกายกว่า เจ็ดร้อย ครั้งนะทั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การกระทำอันเกิดจากความชอบทำร้ายร่างกายตัวเองนะฮะ แต่ทิมเนี่ยต้องการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้นำเลือดของเขาเนี่ยไปมอบให้กับนักวิทยาศาสตร์คิดค้นเป็นเซรุ่มต้านพิษงูและก็ช่วยชีวิตคนทั้งโลกนับเป็นภารกิจอันสูงส่งและก็เสี่ยงชีวิตมากนะครับแต่ทิมก็ไม่เคยย่อท้อแล้วก็พยายามอยู่ทุกวิถีทางนะ แม้ทิมเนี่ยจะทำแบบนี้มาแล้วเกือบ ยี่สิบ ปีครับแต่เรื่องราวของเขาเนี่ยเพิ่งจะเป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลกเมื่อเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะฮะเริ่มจากนักภูมิคุ้มกันวิทยาหนุ่มไฟแรงเจคอบเกรนวิลเนี่ยผู้ที่ทิ้งตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ประจำบริษัทยาไฟเซอร์ และเงินเดือนนับล้านเนี่ยมาก่อตั้งมูลนิธิ Disturb Bio นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ